เราจะมาคุยกันเลยนะคะว่าเมื่อเราตั้งครรภ์แล้วเนี่ยอย่างเช่นช่วง แรกตั้งครรภ์จนถึงสัก12สัปดาห์นะสปสช.หรือบัตรทองจะช่วยดูแล
ครับ
ว่าที่คุณแม่ยังไงแล้วก็13สัปดาห์ไปจนถึงประมาณสัก24สัปดาห์ ก็คือเดือนที่4ถึงเดือนที่6ของการตั้งครรภ์
ครับ
ต้องดูแลยังไงและแน่นอนนะเมื่อเราคลอดบุตรตลอดจนหลังคลอดสิ่งต่างๆเหล่านี้สิทธิของพี่น้องประชาชนนะฮะเราได้รับรู้แน่นอนช่วงหน้าค่ะ กรมราชทัณฑ์จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 และได้จัดกิจกรรมปล่อยคาราวานลอกท่อโดยนางพงศวัสดิ์ นีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานณอาคารกรมราชทัณฑ์นนทบุรีกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยครั้งนี้กรมราชทัณฑ์ได้นำตัวผู้ต้องขังลอกท่อระบายน้ำจำนวน 354 คนพร้อมเจ้าหน้าที่ควบคุม 76 คนจากเรือนจำและทัณฑสถาน 13 แห่งดำเนินการลอกท่อใน 13 จุดระยะทางรวมกว่า 10 กิโลเมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนและลดผลกระทบด้านการจราจรของประชาชนทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ได้รับงานลอกท่อจากกรุงเทพมหานครในปีงบประมาณ 2568 รวมระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เนื่องใน วโรกาสมงคลนะคะในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 นี้นะคะทางกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะคะได้ จัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันทำดีนะคะโดยการลอกท่อระบายน้ำโดยที่เราใช้ผู้ต้องขัง ชั้นดีนะคะจาก 13 เรือนจำนะคะใน กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรวมทั้งหมดผู้ต้องขังจำนวน 354 คนนะคะมาร่วมกันลอกท่อเพื่อทำคุณประโยชน์สาธารณประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนโดยรอบตรงนี้ทางนี้เราได้รับความร่วมมือจาก ทางจังหวัดนนทบุรีแล้วก็สำนักการระบายน้ำของ กรุงเทพมหานครในการร่วมมือกันในการ ทำกิจกรรมดีๆครั้งนี้ค่ะแล้วก็หวังว่ากิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์กับสังคมและชุมชนโดยรอบแล้วเนี่ยยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ต้องขังที่เขาจะได้ทำเรื่องสิ่งที่ดีๆนะคะกลับคืนสู่สังคมแล้วก็ปรับปรุงตนในการแก้ไขฟื้นฟูตนเพื่อเป็นคนคุณภาพค่ะ
สนับสนุนโดย m i X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า น้ำนมถั่วเหลืองตราโอไฮโอคัดจากถั่วเหลือง 100%
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2568 ตามมติคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กนช. ที่เห็นชอบ 9 มาตรการหลัก โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองรับผิดชอบตรวจสอบและซ่อมแซมคันกั้นน้ำผนังกั้นน้ำและทำนบในพื้นที่เสี่ยงทั่วประเทศพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบระบบป้องกันน้ำท่วมและเครื่องจักรต่างๆหากพบจุดเสี่ยงหรือชำรุดให้เร่งซ่อมแซมเบื้องต้นและเสนอขอรับงบประมาณหากเสียหายรุนแรงนอกจากนี้ยังดำเนินมาตรการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นกรมชลประทานกรมเจ้าท่ากรมประมงและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมแบ่งพื้นที่รับผิดชอบแม่น้ำสายหลักทั่วประเทศโดยใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากจิสด้าเพื่อวางแผนจัดการพื้นที่เสี่ยงใน 33 จังหวัดสำหรับปีงบประมาณ 2568 มีการกำจัดผักตบชวาไปแล้วกว่า 6.2 ล้านตันโดยกรมโยธารับผิดชอบกว่า 900,000 ตันปัจจุบันมีเรือกำจัดผักตบชวา 47 ลำสนับสนุนการดำเนินงานในแม่น้ำหลักและแหล่งน้ำสาธารณะกว่า 64 แห่งทั่วประเทศพร้อมเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งปัญหาน้ำหลากผักตบและคันกั้นน้ำชำรุดเพื่อร่วมกันลดความเสี่ยงจากอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สนามเป้าบรรเทาทุกข์ผนึกกำลังเครือข่ายให้การช่วยเหลือร่วมสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับออนอุมาเกษตรพืชผลทางททบ 5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ ทุกคนคือผู้ทรงคุณค่าแก่ปริญญาอันทรงเกียรติสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาขอเชิญร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 จากสถาบันการอาชีวศึกษาทั่วประเทศในพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 ณ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี
ในยุทธภพแห่งการออมอันกว้างใหญ่เหล่าจอมยุทธต่างค้นหาสลากอันล้ำค่า นามว่าสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยก ผู้ครอบครองจะผ่านพบความมั่งคั่งร่ำรวย สลากธกสชุดมังกรหยกหน่วยละ100 บาท ลุ้น 10 ล้านบาท 24 งวด และรางวัลพิเศษ 16 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท เปิดรับฝากแล้ววันนี้ ผ่านแอป BAAC Mobile และธกสทุกสาขา เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
สนับสนุนโดย Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า สถาปนิกหลวง ช่างของแผ่นดิน ผังเมืองของประชาชน กับกรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย กรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับจังหวัดน่านจัดพิธีมอบโฉนดที่ดินและเปิดถนนโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านระยะที่ 2 พื้นที่รวมกว่า 532 ไร่มีเจ้าของที่ดินเข้าร่วม 146 รายโดยยังคงสิทธิความเป็นเจ้าของเดิมโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสาธารณูปโภคระบบระบายน้ำเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองอย่างมีทิศทางโดยพื้นที่ก่อนพัฒนาเป็นพื้นที่รกร้างไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แต่เมื่อมีถนนและผังเมืองรองรับการพัฒนาเมืองจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนเพิ่มมูลค่าที่ดินและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนโครงการนี้ถือเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐท้องถิ่นและประชาชนนับเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาเมืองในอนาคตกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงได้เดินหน้าผลักดันการจัดรูปที่ดินทั่วประเทศปัจจุบันดำเนินการแล้ว 71 โครงการใน 54 จังหวัดช่วยเพิ่มมูลค่าที่ดินรวมกว่า 50,000 ล้านบาทพร้อมประหยัดงบเวนคืนกว่า 2,700 ล้านบาทโครงการนี้ถือเป็นต้นแบบความสำเร็จที่สามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆได้ต่อไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะประชากรของแต่ละประเทศก็ลดน้อยลงรวมถึงประเทศไทยด้วยฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีใครตั้งครรภ์หรือว่าสร้างประชากรให้กับประเทศของเรานะคงจะต้องดูแลกันดีเป็นพิเศษเลยนะแน่นอนค่ะในส่วนของบัตรทองนะคะเราก็มีสิทธิประโยชน์นะฮะเรียนถามคุณหมอกฤษนะฮะว่าช่วง3เดือนแรก
ครับ ครับ
12 สัปดาห์เนี่ยถ้าคุณแม่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์เนี่ยบัตรทองเรามีสิทธิพิเศษดูแลคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะก็คือว่าได้รับบริการฝากครรภ์
ครั้งแรกเลย
นะ ครั้งแรกเลยนะในการฝากครรภ์เนี่ยถามว่าคุณหมอจะทำอะไรให้บ้าง
ค่ะ
นะก็จะเป็นการตรวจร่างกายทั่วไป นะ
อ๋อ
ซักประวัตินะ
ค่ะ
ตรวจอายุครรภ์ ซักดูอายุครรภ์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ ตรวจเลือดนะตรวจห้องตรวจแลบพื้นฐานทั้งหลายนะก็
ค่ะ
CBC นะครับ
อืม
ตรวจปัสสาวะตรวจปัสสาวะก็จะดูว่ามี
ค่ะ
โปรตีนหรือว่าน้ำตาลออกมาในปัสสาวะหรือไม่นะครับอันนี้เป็นแลบพื้นฐานนะครับอายุครรภ์เพื่อจะให้ทราบที่แน่นอนก็จะตรวจอุลตราซาวด์ให้ด้วยว่า
อ๋อ
อายุครรภ์เนี่ยเท่าไหร่แล้ว
เด็กประมาณกี่สัปดาห์แล้วอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ใช่อายุครรภ์เท่าไหร่นะครับนอกจากการตรวจแลบพื้นฐานแล้วก็ยังมีการตรวจ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าไวรัสตับอักเสบบี นะตรวจการติดเชื้อ HIV
อ๋อ
นะตรวจไวรัส B ไอเฮปาไตติส B
ค่ะฟรีหมดนะพวกนี้ตรวจฟรีหมด
นะครับ ฟรีหมดเลยครับฟรีหมดเลยนะครับ
อ๋อ
นะซิฟิลิสก็ตรวจ
ใช่ต้องตรวจต้องตรวจ
นะครับนะตรวจหมดนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ตรวจให้หมดเลยแล้ว
แล้วเรื่องการบำรุงครรภ์ล่ะคะเราจะได้รับอะไรบ้างคะคุณหมอ
อ๋อ ครับ ในเรื่องของการบำรุงครรภ์เนี่ยก็จะได้รับยาวิตามินนะเสริมธาตุเหล็กนะ
อืม
เสริมธาตุเหล็กนะ โฟลิก
ค่ะ
ไอโอดีน
อันนี้สำคัญจำเป็นสำหรับคุณแม่นะ
นะครับ สำคัญนะ ใช่
อืม
ไอโอดีนนี่ก็จำเป็นนอกจากแม่แล้วก็ยังจำเป็นสำหรับลูก
ค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ทารกที่เกิดมาเนี่ยมีภาวะขาดสารไอโอดีนพร่องไอโอดีนตั้งแต่แรกเกิดก็จะเป็นโรคเออได้
ค่ะ
อะไรเงี้ย
นี่คือช่วง12สัปดาห์แรกนะแล้วพอเข้ามาช่วงกลางของการตั้งครรภ์
ครับผมครับ ครับ
นะก็คือสักเดือนที่4
ครับ
ก็คือสัปดาห์ที่13ถึง24ก็คือ3ถึง6เดือนนะฮะคราวนี้การดูแลคุณแม่เนี่ยเราเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ครับ นอกจากในช่วงรอยต่อระหว่าง3เดือนแรกกับอีก3เดือนถัดมาเนี่ยบางทีก็จะมีการตรวจจริงๆก็อยากให้ตรวจในช่วง3เดือนแรกนะ ตรวจคัดกรองเรื่องความเสี่ยงของทาลัสซีเมีย ซึ่งตรวจทั้งพ่อและแม่นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ตรวจคัดกรองเรื่องภาวะดาว นะว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นดาวไหม
อ๋อ ดาวน์ซินโดรมเนี่ยนะฮะอืม
ครับผมใช่ครับ นะตรงนี้ก็จะมีบริการให้ฟรี นะครับ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ฉีดวัคซีน
ค่ ค่ะ
นะฉีดวัคซีนในช่วง 4 ถึง 6 เดือนเนี่ยก็เป็นการมา ตรวจครรภ์ตามปกติ
เดือนละครั้งโดยประมาณนะคะ
นะครับครับใช่ครับมาตรวจครรภ์ตามที่คุณหมอนัดนะครับจะก็ให้คำแนะนำชั่งน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
วัด ขนาดของอายุครรภ์
ค่ะ
ว่า ขนาดของอายุครรภ์เนี่ยมันสูงเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยขนาดของครรภ์นะ
นี่คือช่วง
ว่าสูงเท่าไหร่แล้ว
ประมาณสักสัปดาห์ที่13ถึง 24นะ 6เดือน
ครับครับครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะช่วงท้ายของการตั้งครรภ์3 เดือนหลังเดือน7เดือน8
นะ ครับ ครับ
เดือน9ล่ะคะ
ตรงนี้ก็จะมีการตรวจ ทางห้องปฏิบัติการซ้ำอีกทีโดยเฉพาะตรวจเรื่องซิฟิลิส
ค่ะ
HIV ซ้ำ
ค่ะ
นะแล้วก็เพื่อที่จะดูว่าจะมีปัญหาเรื่องซิฟิลิสเพราะบางทีซิฟิลิสการตรวจในช่วงแรกอาจจะไม่พบก็เพิ่งมาเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วงใกล้คลอดล่ะคะคุณหมอคะเราจะได้รับอะไรบ้างคะ
ครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการฉีดวัคซีนด้วยนะครับวัคซีนนี่ก็มีการฉีดเรื่อง บาดทะยักใช่ไหม
อือฮึ
นะแล้วก็หลังอายุครรภ์ประมาณสัก4 เดือนซึ่งแนะนำให้หลัง4 เดือนเนี่ยก็ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ขณะนี้ก่อนใกล้คลอดเนี่ยนะก็จะให้วัคซีนไอกรน นะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกที่เกิดมาเนี่ยติดเป็นไอกรน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะไอกรนนี่คือการหายใจแล้วมันหอบนะครับ
ค่ะค่ะ
มีความเสี่ยงเกิดขึ้นหน่อย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ป้องกัน
ค่ะนี่คือใกล้คลอดนะและเมื่อคลอดบุตรแน่นอนเราคลอดฟรี
นะครับ ครับ
นะแล้วหลังคลอดล่ะคะคุณหมอ
นะ
หลังคลอดนี่บัตรทองเตรียมอะไรให้กับประชาชนคะ
ครับ ขอ ครับหลังคลอดเนี่ยก็จะเป็นการบริการ ดูแลหลังคลอดใช่ไหมเราก็จะมีบริการตรวจหลังคลอดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3
อืม
ครั้งภายใน 6 เดือน
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ประมาณนี้
3 ครั้งภายใน6 เดือน
ประมาณ3 ครั้งภายใน6 เดือน
ค่ะ
นะ
แล้วมีดูแลสุขภาพคุณแม่ไหมคะได้ยินข่าวบอก
ครับ
มีอยู่ไฟให้ด้วยจริงหรือเปล่าคะอยู่ไฟนี้ท่านผู้ชมถ้าเป็นคนไทยแต่โบราณจะรู้จักนะ
<laughs> ครับครับ อันนี้ เวลาตรวจหลังคลอดเนี่ย ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ย
ค่ะ
นะ7 วันนะ คุณหมอหรือว่าพยาบาลผดุงครรภ์อะไรเนี่ยก็จะตรวจดูแผลฝีเย็บ
อือฮึ ค่ะค่ะ
นะทางช่องคลอดว่าเป็นยังไงติดเชื้อหรือไม่น้ำคาวปลาเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะตรวจดูหน้าท้องมดลูกเข้าอู่หรือยัง
อือฮึค่ะ
นะ แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนม
อา
แม่นะ
ใช่
ดูเรื่องหัวนมนะเต้านมใช่นะครับให้คำแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจ
น้ำนมมีไหมอืม ค่ะ
หลังคลอดครั้งแรกครั้งที่ 2ก็ประมาณสัก8
ค่ะ
วันถึง14 วันเนี่ยในช่วงเนี้ย
อือฮึ
นะก็จะตรวจซ้ำอีกทีคล้ายๆกันนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการอาจจะตรวจภาวะซึมเศร้า นะหลังคลอดเนี่ยบางที
เบบี้บลูนะฮะ
ครับผมเนี่ย
อืมค่ะ
นะตรวจภาวะซึมเศร้าว่าเอ๊ะหลังคลอดแล้วคุณแม่มีภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นไหม
ค่ะ
นะเพราะบางทีมันเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ มีให้ยานะยาเช่นเดียวกันนะก็ต่อเนื่องจากตอนที่มีครรภ์ก็คือได้ยาเสริมธาตุเหล็กนะ
อืม
โฟลิกไอโอดีน
ค่ะ
ก็เพื่อตัวแม่เองแล้วก็เพื่อลูกด้วยนะเพราะว่าแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่นะ
ค่ะ แม่ก็สูญเสียโอ้โห
ครับ เลือดไป
หลายเลือดไปนะฮะแล้วก็สารอาหารก็ต้องใช้เยอะ
ครับครับ ครับผม
ด้วยใช่ไหมฮะคุณหมออ๋อค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะการดูแลเหล่านี้นะฮะคุณหมอเราสามารถที่จะร้องขออะไรสำหรับทารกแรกเกิดของเราด้วยไหมฮะตัวลูกที่เกิดมานี่แหละคะ
ครับครับ ตัวลูกที่เกิดมาเนี่ย ทารกที่เกิดมาครั้งแรกเนี่ยเราก็จะมีการตรวจคัดกรองนะหลังจากที่มีการดูแลปกติเช็ดเนื้อเช็ดตัวตัดสายสะดืออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะก็จะมีการตรวจคัดกรองเจาะเลือดที่ส้นเท้าเด็กนะเพื่อที่จะคัดกรองภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมน นะ
อืม
โรคหายาก
ค่ะ
นะอันนี้สองอย่างแล้วนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็ตรวจการได้ยิน
อ๋อใช่เด็กเกิดใหม่
นะ ครับผม
นะฮะอืม
นะ อันนี้ต้องคัดกรองเรื่องการได้ยินเพราะว่าสปสช.ก็ให้สิทธิประโยชน์นะถ้าตรวจแล้วมีความผิดปกติ นะยืนยันแล้วนะ ในที่สุดก็จะสามารถที่จะ ผ่าตัดเพื่อฝังประสาทหูเทียมได้
อ๋อ
นะ ซึ่งก็ให้สิทธิประโยชน์ตรงนี้เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กแล้วก็สิ่งเราไอการไม่ได้ยินเนี่ยควรจะให้คัดกรองให้ได้ก่อนอายุ3
ค่ะ
ขวบ
อือฮึ
ไม่งั้นจะเป็นอุปสรรคต่อการพูดการเรียนรู้ภาษา
อ๋อใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ นี่เราเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าในส่วนของชีวิตของคุณแม่นะฮะตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์สปสช.เราก็มีสิทธิประโยชน์นะฮะในการดูแล สุภาพสตรีตลอดจนครอบครัวนะฮะครอบครัวไหนที่วางแผนจะมีบุตรก็ได้รับการดูแลฝากทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมหน่อยสิคะ
อ๋อครับก็ติดต่อไปที่1330นะครับหรือว่าเข้าเว็บของสปสช.นะเข้าแอปสปสช.หรือว่าแอดไลน์สปสช.
อือฮึ
นะครับก็จะมีข้อมูลนะที่จะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าสิทธิประโยชน์ของท่านเนี่ยมีอะไรนอกเหนือจากหญิงตั้งครรภ์แล้วนะลูกของท่านเองหรือว่าช่วงอายุต่างๆก็จะมี
อือฮึ
สิทธิประโยชน์ทางด้านการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับทุกวัย
ค่ะ
นะจนถึงผู้สูงอายุเลยนะครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ1330นะคะสายด่วนของสปสช.ช่วยท่านได้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณหมอกฤษลี่ทองอินที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะบรรเทาทุกข์คลายข้อข้องใจกับพี่น้องประชาชนสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราพร้อมนำเสนอนะคะกลับมาติดตามชมรายการเราได้ใหม่เสาร์หน้าเที่ยง 20 นาทีค่ะวันนี้นะคุณหมอกฤษและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ